ครับก่อนอื่นนะครับสวัสดีลูกค้าทุกๆท่านนะครับก็วันนี้นะครับผมมีความประทับใจมากๆเลยนะครับที่ได้มาร่วมงานนะครับที่ฟอร์ดจัดกิจกรรมในครั้งนี้นะครับแล้วก็อยากเชิญชวนลูกค้าทุกๆท่านนะครับถ้ามีโอกาสได้เข้ามาร่วมงานนะครับก็ ผมว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีๆนะครับที่เรามาเจอทีมวิศวกรนะครับแล้วก็มาเจอในส่วนของทีม ศูนย์บริการหลังบ้านนะครับแล้วก็วันนี้รู้สึกดีใจครับแล้วก็อยากเชิญชวนลูกค้าทุกๆคนนะครับให้มาใช้ ศูนย์บริการที่ฟอร์ดเจริญยนตรการเชียงใหม่นะครับสาขาในเวียงนะครับซึ่งตรงนี้นะครับต้องยอมรับเลยครับว่าบริการดีมากนะครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาร่วมรายการของ Ford นะครับผมใช้รถ Ford คันนี้เป็นคันที่2นะครับ เพราะว่าที่บ้านก็มีอีกคันหนึ่งก็เป็น Ranger ครับ คันสีขาวครับ ที่ผมเลือกใช้ Ford คือ ความปลอดภัยครับเนาะเพราะว่าเป็นรถสเปคแบบ ยุโรปครับ แล้วก็ ใช้คันนี้มา ส่วนคันนี้เป็นคันที่2ผมใช้ มา2 ปี 3 ปีก็ ถือว่าคุ้มครับคุ้ม ส่วนวันนี้มางานของ Ford นะครับ ก็มีผู้เชี่ยวชาญทางด้านโรงงาน เขามาให้คำแนะนำ มาบอกวิธีการแก้ปัญหาเบื้องต้นเมื่อเจอปัญหานะครับ ก็ต้องขอขอบคุณทาง Ford เจริญยนตรการที่เรียนเชิญมาในงานวันนี้นะครับ ก็ประทับใจมากครับ ครับ แล้วก็ พี่ๆที่ศูนย์ก็เป็นกันเองด้วยครับ
ครับ ความรู้สึกที่มาร่วมงานในวันนี้ครับ
ดีครับเจ้าหน้าที่ก็ให้ข้อมูลดีมากใส่ใจดีมากแจ้งอะไรไปก็ ตอบรับดีก็รีบจัดการให้เลย ใส่ใจมากงานก็ดีรูปแบบงานก็ดีเจ้าหน้าที่ก็ ให้ข้อมูลได้ดีมากครับประทับใจ
ใช้รถฟอร์ด เห็นว่าใช้รถเยอะมากใช่ไหมครับ
ใช้ฟอร์ด ใช่ ฟอร์ดนี่น่าจะคันที่ สามละคันเนี้ย
อืมประทับใจตรงไหนของฟอร์ด
หลักๆก็เดินทางไกลบ่อยก็ ช่วงล่างก็ประทับใจมากฟอร์ดก็จริงๆก็เคยใช้ยี่ห้ออื่นแต่ ก็ประทับใจของฟอร์ดที่สุด
ฮะ
ขับแล้วก็รู้สึกปลอดภัย ห้องโดยสารก็ ก็เดินทางไกล600กว่ากิโลก็กลับถึงบ้านก็ยัง ไปนั่งชิวๆต่อได้ไม่เครียด ไม่ล้าดีมาก
จากหนองคายมาเชียงใหม่
จากหนองคายมาเชียงใหม่ครับ
ใช่ไหมครับ
แนะนำครับซื้อเลยใช้เลยดีจริงๆ
ครับสวัสดีครับก็ ผมก็รู้สึกประทับใจนะครับกับทางศูนย์ฟอร์ดมากนะครับที่ได้จัดกิจกรรม คลินิกฟอร์ดเซอร์วิส ก็ รู้สึกดีใจมากนะครับที่ เลือกใช้รถฟอร์ด นะครับแล้วก็รู้สึกมีความประทับใจแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกมีความมั่นใจมากขึ้นกับการใช้ รถฟอร์ดในครั้งนี้นะครับจะเห็นได้ว่า ทางศูนย์ฟอร์ดเนี่ย ให้ความใส่ใจนะครับกับลูกค้าทุกคนนะครับแล้วก็วันนี้ก็รู้สึกเป็นเกียรติมากที่ได้มาร่วมงานแล้วก็ได้ความรู้นะครับเทคนิคการ ใช้รถมากขึ้นนะครับแล้วก็ได้รับการบริการตรวจเช็ครถนะฮะรู้สึกยินดีมากนะครับขอบคุณแล้วก็ขอ เชิญชวนทุกคนนะครับ มาเป็น ผู้ใช้รถฟอร์ดกับผมนะครับขอบคุณครับ